ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เดี๋ยวนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4you ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับนัดฟรีทันทีครับ30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบ 0.38% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 0.20% ขณะที่ดัชนี NASDAQ ก็ปิดตัวเข้าสู่แดนลบเช่นเดียวกันนะครับ 0.18% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพุธหลังจากธนาคารกลางสหรัฐเปิดเผยรายงานการประชุมซึ่งระบุว่ากรรมการเฟดส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกในปีนี้หลังจากที่เฟดนั้นตัดสินใจตรึงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมิถุนายนขณะเดียวกันนักลงทุนก็จับตานะครับข้อมูลแรงงานของตลาดสหรัฐในสัปดาห์นี้ซึ่งรวมไปถึงการจ้างงานนอกภาคการเกษตร คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของเฟดหรือว่า FOMC นะครับเปิดเผยรายงานการประชุมประจำวันที่ 13-14 มิถุนายนในคืนที่ผ่านมาโดยระบุว่ากรรมการเฟดนั้นมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ 5-5.25% เพื่อที่เฟดจะได้มีเวลาในการประเมินผลกระทบของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมาขณะเดียวกันกรรมการเฟดส่วนใหญ่ก็คาดการณ์ว่าอาจจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกในปีนี้ ทั้งนี้นะครับหลังจากที่เฟดได้มีการเปิดเผยรายงานการประชุมดังกล่าวข้อมูลจาก Fed Watch 2 ของ CME Group นะครับก็บ่งชี้ว่านักลงทุนนั้นให้น้ำหนัก 88.7% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ในการประชุมเดือนกรกฎาคมนอกจากนี้รายงานการประชุมเฟดยังส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีพุ่งขึ้นแต่ระดับ 3.941% และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 2 ปีพุ่งขึ้นแต่ระดับ 4.945% ซึ่งสร้างแรงกดดันต่อตลาดครับ ตลาดก็ยังได้รับปัจจัยลบจากข้อมูลที่บ่งชี้ถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐและจีนนะครับโดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้มีการเปิดเผยว่าคำสั่งซื้อภาคโรงงานของสหรัฐนั้นขยับขึ้นเพียงแค่ 0.3% ในเดือนพฤษภาคมซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.6% ขณะที่ผลสำรวจของดัชนีไฉซินนะครับ S&P Global ระบุว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า PMI ภาคการบริการของจีนนั้นปรับตัวลงสู่ระดับ 53.9 ในเดือนมิถุนายนจากระดับเดิมที่ 57.1 ในเดือนพฤษภาคม โดยดัชนี PMI นะครับเดือนมิถุนายนนี่ก็ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ 5 เดือนเลยทีเดียวครับนี่เป็นข่าวที่มีการรายงานเข้ามานะครับเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับคืนที่ผ่านมาก็ปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้นะครับโดยยังได้รับแรงสนับสนุนจากประเด็นที่ว่าซาอุดิอาระเบียขยายระยะเวลาการปรับลดกำลังการผลิต1ล้านบาร์เรลต่อวันและรัสเซียนั้นชะลอการส่งน้ำมัน 500,000 บาร์เรลต่อวันครับคิดรวมๆก็คือ 1.5% ของปริมาณน้ำมันทั่วโลกครับทุกท่านก็เลยยังสามารถปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปได้แต่สุดท้าย จะไปได้ไกลหรือเปล่าเราก็ต้องมารอติดตามดูนะครับเพราะว่าสินค้าโภคภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็ยังคงได้รับแรงกดดันจากดอลลาร์ยกตัวอย่างเช่นทองคำคืนที่ผ่านมาครับตื่นเช้ามาได้ผมตกใจเลยนะฮะลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันเพราะว่าอะไรครับเฟดยังคงให้การสนับสนุนเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งมันเป็นลบกับราคาทองคำอยู่แล้วนี่คือทั้งหมดที่เราจะคุยกันในช่วงเช้าวันนี้ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ